สวัสดีครับ หมอรัตนภูมินะครับ จิตแพทย์เด็กและวัยรุ่น สำหรับคลิปนี้นะครับ เป็นคลิปต่อเนื่องจากคลิปที่แล้วนะครับ หัวข้อก็คือ การสื่อสารอย่างสันติ การสื่อสารมีศิลปะอย่างไร คลิปที่แล้วนะครับ เราได้พูดถึง GET ไปแล้วนะครับ โดยเราพูดถึงตัว G genuine ที่แปลว่าจริงใจตรงไปตรงมา E คือ empathy นะครับ คือการเห็นอกเห็นใจ ถ้าคนหนึ่งคนใดนะครับ มีสองส่วนนี้อยู่ในตัวอยู่แล้ว ถือว่าคนคนนั้นเนี่ยจะเป็นคนที่สามารถสื่อสารอะไรออกไปได้ดีนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการฟังหรือการพูด ถ้าเราเนี่ยมีความจริงใจ มีความเห็นอกเห็นใจเป็นทุนเดิมเนี่ย เราจะแสดงออกทางสีหน้าท่าทาง น้ำเสียง จริตจะก้าน อวัจนภาษาต่างๆ ซึ่งการแสดงออกดังกล่าวเนี่ยนะครับ เป็นองค์ประกอบสำคัญในการสื่อสารถึง 90% เลยนะครับ อีก 10% ที่เหลือเนี่ยเป็นคำพูด เป็นเทคนิค ซึ่งเราสามารถที่จะปรับปรุงพัฒนาให้ดีขึ้นได้ ซึ่งเดี๋ยวหมอจะมาพูดถึงเทคนิคสำคัญสำคัญประมาณ 10 เทคนิคกันนะครับ เทคนิคแรกก็คือ reframe นะครับ ที่แปลว่า การมองปัญหาในมุมมองอื่นๆ สมมุติว่านะครับ ผู้พูดเนี่ยกำลังบ่นเลย ว่าเนี่ยแฟนทิ้งเสียใจมากๆเลย โดนแฟนทิ้ง ฉันต้องมีอะไรไม่ดีแน่ๆเลย ไม่งั้นก็คงไม่ทิ้งฉันไป การ reframe เนี่ย เราจะให้เขาเนี่ยมองปัญหาในอีกมุมหนึ่งนะครับ เช่น โอเคเข้าใจแหละ แต่มองในอีกมุมหนึ่งนะ มันเป็นโอกาสที่จะทำให้เราเจอคนที่ดีกว่าได้หรือเปล่า จริงๆอ่ะเธอไม่ได้เสียคนรักนะ เธอสูญเสียคนที่ไม่รัก ลองฟังดูเนาะ ตอนนี้อาจจะไม่เข้าใจ แต่สักวันเนี่ยแกน่าจะเข้าใจนะ นี่คือการใช้เทคนิคที่เรียกว่า reframe นะครับ การมองปัญหาในมุมมองใหม่ ต่อมานะครับ เทคนิคที่2 reflect feeling reflect thought นะครับ แปลออกมาก็คือการสะท้อนอารมณ์ สะท้อนความคิด การสะท้อนอารมณ์สะท้อนความคิดเนี่ยจะทำให้ผู้พูดเนี่ยรู้สึกว่าเราตั้งใจฟังและเข้าใจเขานะครับ ยกตัวอย่างเช่น เราเป็นหมอเนาะสมมติมีคนไข้เข้ามาเจาะเลือดตรวจเช็คสุขภาพนะครับ ปรากฏว่าค่าน้ำตาลในเลือดสูง เราก็แจ้งคนไข้ไป คุณบอยครับ ค่าน้ำตาลในเลือดของคุณเนี่ยสูงนะครับ สูงเกิน 126 เข้าข่ายเป็นโรคเบาหวานนะครับ พอคุณบอยฟัง คุณบอยตกใจครับ หน้าซีด นิ่งเงียบนะ มีอารมณ์ มีความคิดอะไรในสมองบางอย่างแน่ๆ เราสะท้อนอารมณ์ สะท้อนความคิดไปเลยนะครับว่า คุณบอย หมอสังเกตคุณหน้าเสียเลย คุณบอยคงรู้สึกกลัว รู้สึกเสียใจ รู้สึกกังวลนะครับ ที่น้ำตาลในเลือดสูง คุณบอยคงคิดว่าการเป็นเบาหวานเนี่ยต้องแย่แน่ๆ รักษาไม่ได้ แต่คุณบอยครับ คนไข้หมอหลายๆคนเนี่ยก่อนหน้าเนี่ยบางคนเนี่ยเป็นเบาหวาน ตอนเนี้ยไม่กินยาแล้ว เบาหวานรักษาได้นะครับ ถ้าเราควบคุมตนเองดี กินอาหารดีๆ ออกกำลังกายดีๆ เราคุมเบาหวานได้เลยนะครับคุณบอย อันนี้นะครับคือการ reflect feeling reflect thought นะครับ เราบอกคุณบอยว่าคุณบอยคงกังวล คงกลัว คุณบอยคงคิดว่าเบาหวานเนี่ยมันต้องแย่แน่ๆ และเราก็มีการ reframe ไปด้วยนะครับ มองปัญหาใหม่ๆ ว่าเบาหวานเนี่ยมันรักษาได้ มันไม่ใช่เป็นแล้วแย่ นี่คือการใช้เทคนิค 2-3 เทคนิคในประโยคเดียว ต่อมานะครับ เทคนิคที่ 3 clarification แปลว่าทำให้กระจ่าง เป็นการกระจ่างความหมายที่ซ่อนเร้นออกมาให้ชัดเจนนะครับ ยกตัวอย่างเช่น สามีภรรยาคู่หนึ่งนะครับ มีปัญหาครอบครัว สามีเนี่ยเป็นคนกลับบ้านดึก ทำงานดึกกลับดึก ภรรยาก็เครียดนะครับ กลับดึก อยู่กัน2คน ถ้าคืนไหนสามีไม่กลับ ภรรยาก็นอนไม่หลับ ต้องรอให้สามีกลับก่อน ในห้องนะครับ ภรรยาบอกสามีว่า ทำไมคุณทำตัวไม่เหมือนสามีคนอื่นๆเลยล่ะ หมอที่อยู่ในห้องก็เลยกระจ่างไปว่า เดี๋ยวนะครับ คุณกำลังจะบอกสามีว่า อยากให้สามีเนี่ยกลับบ้านเร็วๆ เหมือนคนอื่นๆ เพราะเวลาที่สามียังไม่กลับเนี่ย คุณเป็นห่วง คุณก็เลยนอนไม่หลับใช่ไหมครับ นี่นะครับ เป็นการ clarification พอเราทำให้กระจ่างเนี่ย ปัญหาเหตุการณ์ดูเบาลงเลยนะครับ ดูซอฟต์ลงเลย ต่อกันด้วยเทคนิคที่ 4 เลยนะครับ confrontation แปลว่าการเผชิญหน้านะครับ เป็นเทคนิคที่ทำให้คนนั้นๆเนี่ยตระหนักถึงปัญหาที่เกิดขึ้น หรือตระหนักถึงสิ่งที่เราต้องการจะสื่อเขา ยกตัวอย่างเช่นนะครับ เรามีเพื่อนสนิทคนหนึ่งนะครับ เป็นคนที่ติดเหล้านะครับ กินเหล้าเยอะก็มาบ่นให้เราฟังนะครับว่าเนี่ย โอ้ย ไปหาหมอมาอีกแล้ว ตอนนี้นะ ค่าตับเนี่ยเริ่มไม่ค่อยดีแล้ว ตับทำงานเยอะ หมอก็บอกอยู่นั่นแหละว่าให้หยุดเหล้าหยุดเหล้า มันจะไปหยุดได้ยังไง เราอาจจะ confrontation เขาไปเลยนะครับว่า ดูท่าแกยังไม่ยอมรับความจริงนะ ว่าอาการทั้งหมดของแกเนี่ยมันเกิดจากเหล้า ดูแกเนี่ยห่วงเหล้ามากกว่าชีวิตเนาะ นี่คือเทคนิคการเผชิญหน้านะครับ แต่เทคนิคนี้เนี่ยขอย้ำนะครับ ขอเตือนว่าต้องใช้ในกรณีที่เรากับผู้พูดหรือเรากับผู้ฟังเนี่ยสนิทกันพอสมควรแล้วนะครับ ถ้าเพิ่งเจอกันครั้งแรก ไม่ได้สนิทกันมากนะครับ ใช้เทคนิคนี้มีเรื่องกันได้นะครับ ต่อมานะครับ เทคนิคที่ 5 reinforcement นะครับ การเสริมแรง การเสริมแรงเนี่ยเป็นเทคนิคที่กระตุ้นให้ผู้ฟังเนี่ยรู้สึกอยากที่จะทำพฤติกรรมนั้นต่อ ถ้าเราอยากให้ผู้ฟังเนี่ยทำพฤติกรรมไหน ทำพฤติกรรมดีๆอันไหนมากขึ้น เราต้องใช้การ reinforcement นะครับ ยกตัวอย่างเช่นนะครับ เด็กเปิดเทอมใหม่ๆเนาะ ไม่อยากไปโรงเรียน พอไปโรงเรียนโดนแกล้งนะครับ โดนบูลลี่ อาทิตย์ต่อมาเด็กก็ไม่ยอมไปนะครับ แม่ก็พยายามจะพาไป มีวันหนึ่งครับ เด็กยอมไปนะครับ เด็กเดินเข้าโรงเรียนเนาะ เดินเข้าไปก็ร้องไห้ทั้งวันเลย พอกลับมาบ้านนะครับ แม่ต้องเสริมแรงนะครับว่าลูกเก่งมากนะ อาทิตย์ที่แล้วเนี่ย วันก่อนๆเนี่ย ลูกไม่ยอมไปโรงเรียนเลย วันเนี้ยลูกกล้าไปแล้ว ถึงแม้จะร้องไห้ทั้งวัน แต่ลูกก็แสดงออกให้แม่เห็นแล้วนะครับว่าลูกเนี่ยกล้าหาญมาก กลัวแต่ก็กล้าไป ขาสั่นแต่ก็กล้าเดินเข้าโรงเรียน ลูกเก่งมาก กล้าหาญมาก เด็กได้ยินนะครับ เด็กรู้สึกว่า โอ้โห ภูมิใจจังเลย อยากที่จะทำต่อ อยากที่จะกล้าหาญต่อ นี่คือเทคนิค reinforcement นะครับ วิธีที่ 6 นะครับ suggestion นะครับ แปลว่าการแนะนำ คือเราแนะนำไปเลย ยกตัวอย่างเช่น ถ้าคนไข้มานะครับ เป็นไขมันในเลือดสูง ผลเลือดออกมาเจาะเลือดแล้วเนี่ยก็ยังไม่ค่อยดีขึ้น คนไข้หน้าเริ่มจ่อยแล้ว เราก็แนะนำได้เลยนะครับว่า คนไข้ครับ ไขมันเนี่ย 70% เนี่ยอยู่ที่การเผาผลาญ ไม่ใช่การกิน โดยเฉพาะคอเลสเตอรอล ถ้าคนไข้นะครับออกกำลังกายถูกนะ หมอว่าไขมันคนไข้ลดลงได้นะ การออกกำลังกายที่ช่วยลดไขมันในตอนนี้เนี่ยที่เขาเชื่อว่าได้ผลดีเนี่ยคือการวิ่งโซน2 คนไข้ไม่เหนื่อยด้วยนะครับ เหมือนวิ่งซอยเท้าง่ายๆเบาๆ ถ้าคนไข้ออกกำลังกายแบบนี้ 3-5 ครั้งต่อสัปดาห์ ครั้งละเกือบชั่วโมง หมอว่านะครับ คนไข้เนี่ยไขมันในเลือดลดลงได้นะ นี่คือการแนะนำ หรือเรามีเพื่อนซึมเศร้าเนาะ เพื่อนกำลังเศร้าเลย เราก็แนะนำได้นะว่า เฮ้ย แก ฉันรู้มาว่าการออกกำลังกายเนี่ย มีผลในการช่วยโรคซึมเศร้าอย่างมากเลยนะ มีผลดีพอๆกับยาเลยนะ แกไปออกกำลังกายไป นี่คือการแนะนำ สำหรับเทคนิคการ suggestion นะครับ หรือการให้คำแนะนำเนี่ย มีข้อควรระวังตรงที่ว่า เราควรมีความรู้ในเรื่องนั้นๆระดับหนึ่งนะครับ ถึงจะไปแนะนำคนอื่นได้ ถ้าเราไม่ได้มีความรู้เรื่องนั้นดี จะเป็นการพ่นพิษใส่ผู้ฟังซะมากกว่านะครับ เพราะฉะนั้นพึงระวังไว้ด้วยเนาะ เทคนิคต่อมาที่หมอจะพูดถึงก็คือเทคนิค reassure นะครับ แปลว่าการให้ความมั่นใจ กับเทคนิคที่เรียกว่า supportive แปลว่าการให้การสนับสนุน สองวิธีนี้เนี่ยจะคล้ายๆกัน หมอก็เลยพูดรวดเดียวไปเลย แต่มันจะมีความแตกต่างในรายละเอียดนิดหนึ่งนะครับ สมมุติว่าเพื่อนเราเนี่ยไปดูคะแนนเนาะ เพื่อนเราไปดูคะแนนแล้วเขาสอบตก เขากลับมาบ่นให้เราฟังนะครับว่า เฮ้ย แก ฉันตั้งใจอ่านหนังสือมากๆเลย อ่านทุกวัน อ่านทุกคืน ฉันก็ยังสอบตกว่ะ ทำไมฉันมันโง่แบบนี้เนี่ย ถ้าเป็นการ reassure นะครับ เราอาจจะตอบไปว่า เฮ้ย แกไม่โง่หรอก สอบตกวิชาเดียวไม่โง่หรอก แต่ถ้าเป็นการ supportive ให้การสนับสนุน เขาอาจจะบอกว่า เฮ้ย ตกสักทีนึง โง่สักครั้งนึง โง่สักวิชานึง มันจะเป็นอะไรไป ชีวิตไม่ได้มีด้านเดียวซะหน่อย อันนี้จะเป็นการให้การสนับสนุนนะครับ สำหรับเทคนิคการให้ความมั่นใจนะครับ มีข้อควรระวังอย่างหนึ่ง คือมันต้องตั้งอยู่บนพื้นฐานความจริง ยกตัวอย่างเช่น ถ้าเพื่อนเรานะครับ มาหาเราเนาะ บ่นไปว่าเนี่ยช่วงนี้เครียดมากเลย ทางบ้านก็มีเรื่องอะไรมากมาย แต่เกี้ยเจอหมาหมามันเห่า โมโหเตะหมาไปทีนึง ทำไมฉันใจร้อนแบบนี้วะ ถ้าเป็นการ reassure นะครับ ให้ความมั่นใจอาจจะบอกว่า เฮ้ย แกไม่ใจร้อนหรอก อย่างนี้ก็ทำแม่งทำแม่งเนาะ เพราะใจร้อนชัดๆ ควรจะให้การสนับสนุนมากกว่านะครับ เช่น คนเราอะเวลามันเครียดอะมันก็อารมณ์ร้อนแหละ มันก็มีชั่ววูบได้บ้าง แกก็เอาเรื่องนี้เป็นบทเรียนแล้วกันนะ ครั้งต่อไปก็จะเย็นๆขึ้นหน่อย นี่คือตัวอย่างนะครับ อีกตัวอย่างหนึ่งนะครับ ที่เป็นตัวอย่างที่ดีสำหรับเทคนิคการสนับสนุน ก็คือสิรินั่นเองนะครับ เดี๋ยวลองดูกันนะครับว่าถ้าสมมติเราบ่นความทุกข์ให้กับสิริฟัง สิริจะตอบว่าอย่างไร สิริ ช่วงเนี้ยเศร้ามากๆเลยอ่ะ
ฉันเสียใจกับสิ่งที่เกิดขึ้น แต่ถ้าคุณอยากพูดเรื่องนั้น ฉันก็พร้อมรับฟังคุณอยู่เสมอ
เนี่ยครับ ตัวอย่างหนึ่งของสิริ สิริจะอยู่ข้างๆคุณเสมอ หมอต่อที่เทคนิคต่อไปเลยนะครับ เทคนิคต่อไปเป็นลำดับที่ 9 หรือเปล่านะครับ ไม่แน่ใจลำดับที่เท่าไหร่แล้วเนี่ย ลำดับที่ 9 ครับ นะเป็นเทคนิคที่เรียกว่า silent technique หรือเทคนิคเงียบนะครับ เทคนิคนี้ใช้ตอนไหน เทคนิคนี้ใช้ตอนที่ผู้พูดเนี่ยเขากำลังมีแผลสดเลย เพิ่งเสียอกเสียใจมานะครับ เพิ่งโดนแฟนทิ้งมานะ เพิ่งได้รับข่าวร้ายอะไรมาบางอย่าง เวลาคนเราเนี่ยมีแผลสดนะครับ เขาก็ต้องเสียใจ เขาต้องมีความโกรธ เขาต้องมีความกลัว เป็นเรื่องปกติ อารมณ์ของมนุษย์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเศร้า โกรธ กลัว ล้วนแล้วเป็นเรื่องปกติ เรามีได้นะครับ ไม่ใช่เรื่องคอขาดบาดตาย ไม่ใช่เรื่องแปลก ไม่ใช่เรื่องผิด ไม่ต้องไปรีบยับยั้งมัน ไม่ต้องไปรีบห้ามมันนะครับ เราให้เวลาใช้เวลาอยู่กับความทุกข์ได้ เวลาที่คนเราเนี่ยมีแผลสดนะ และเขามาเล่าอะไรให้เราฟังเนี่ย เราอาจจะนิ่งเงียบอยู่ช่วงหนึ่งนะครับ อาจจะยื่นทิชชู่ให้นะครับ แล้วก็ฟังอย่างเดียว ฟังก็ร้องไห้ เอาละครับ เรามาถึงเทคนิคสุดท้ายแล้วนะครับ ที่จะฝากไว้ เทคนิคนี้เนี่ยเป็นเทคนิคยอดนิยมนะครับ บรรดาผู้นำ บรรดานักบริหาร เขาจะฝึกเทคนิคนี้แล้วก็ไปใช้กับลูกน้องนะครับ เทคนิคนี้เรียกว่า sandwich technique ครับ ให้นึกถึงแซนด์วิชนะครับ ที่มันมีขนมปังนะ มีเนื้ออยู่ตรงกลางเนาะ จะเป็นแฮมก็ดี ไส้กรอกก็ดี เป็นไข่ก็ดี อีกชั้นหนึ่งก็เป็นขนมปัง ก็คือเป็นขนมปัง เนื้อขนมปัง เทคนิคนี้เป็นเทคนิคที่ใช้ในการแอบตำหนินะครับ แอบชี้แนะ แต่เราจะทำเนียนๆ ไม่ให้เขารู้สึกแย่นะครับ คือเราจะชม ตำหนิ แล้วก็ชม เหมือนแซนด์วิชนะครับ ชม ตำหนิ แล้วก็ชม ยกตัวอย่างเช่น หัวหน้านะครับ เห็นลูกน้องทำงานเนาะ ทำงานเร็วดีนะครับ แต่ชุ่ยมากเลยนะ ทำงานเสร็จส่งทันเวลา แต่ชุ่ยมากๆ หัวหน้าอยากเตือนลูกน้อง หัวหน้าอาจจะบอกว่า คุณสมศรี คุณดีนะ คุณทำงานไวมากเลยอะ คุณเป็นคนแรกเลยนะ ในบริษัทเนี่ย ที่เป็นคนส่งงานเร็วที่สุด แต่จะดีกว่านี้เนาะ ถ้าคุณเนี่ยทำให้ละเอียดกว่านี้ รอบคอบกว่านี้ แต่คุณก็ทำดีแล้วแหละ อันนี้คือชมก่อนนะครับ คือว่า สมศรีเนี่ยทำงานเร็วเนาะ แต่จริงๆอะเราอยากแอบเตือนแอบว่านะว่าทำงานรอบคอบหน่อยสิ เราก็ใส่สอดไส้เข้าไปนะครับว่า แต่สมศรีทำงานรอบคอบหน่อยนะ แล้วก็กลับมาที่ชมนะครับว่า แต่ก็ดีแล้วแหละ ถ้าเทียบกับพนักงานคนอื่นอะไรแบบนี้นะครับ ทีนี้มันมีประเด็นนิดนึงนะครับว่าไอ้ช่วงที่สอดไส้เนี่ย ก่อนที่จะสอดไส้เนี่ย ไม่อยากให้ใช้คำว่าแต่นะครับ อยากให้ใช้คำว่าทีนี้ เพราะถ้าเราใช้คำว่าแต่เนี่ย ผู้ฟังเนี่ยจะรู้สึกทันทีเลยว่าไอ้คำชมตอนแรกเนี่ยมันไม่มีค่าเลย เขาไม่ฟังเลย ไอ้ที่เราทำงานเร็วอะไรแบบนี้เขาไม่ฟังเลย เขาจะมาโฟกัสเลยว่าต้องมาด่าฉันแน่ มันตำหนิฉันแน่เลย ลองใช้คำว่าทีนี้ดูนะครับ ยกตัวอย่างเดิมนะครับ สมศรี คุณดีนะเนี่ย คุณทำงานเร็วมากเลยอะ เป็นคนแรกๆของบริษัทเลยนะ เวลาที่ผมสั่งงานอะไรไปเนี่ย คุณจะส่งทันเวลาเสมอเลย ทีนี้ จะดีกว่านี้ได้อีกเนาะถ้าสมศรีเนี่ยทำแบบรอบคอบกว่านี้นิดนึงนะสมศรีนะ แต่ก็ดีแล้วแหละ เมื่อเทียบกับหลายๆแผนก เมื่อเทียบกับคนอื่น สมศรีสุดยอดมากๆ อันนี้ คือ sandwich technique นะครับ สำหรับ 10 เทคนิคนี้เนี่ยนะครับ อยากให้ใช้นะโดยอยู่บนพื้นฐานของความจริงใจ อยู่บนพื้นฐานของการเข้าอกเข้าใจเห็นใจคนอื่น ถ้าเรามีพื้นฐานตรงนั้น เราจะใช้เทคนิค 10 อย่าง โดยที่ไม่รู้เนื้อรู้ตัวเลยนะครับ แต่สำหรับบางคนที่อาจจะไม่ค่อยมี ก็พยายามเรียนรู้และฝึก เพราะการสื่อสารฝึกกันได้นะครับ การสื่อสารไม่ใช่พรสวรรค์ ส่วนหนึ่งเป็นพรสวรรค์ แต่เราสามารถใช้พรแสวงกันได้ เป็นเรื่องที่พัฒนากันได้ ก่อนจบคลิปนี้นะครับ หมอมีคำเตือนอยู่ 2 คำเตือน นะครับ คำเตือนแรกก็คือ พระพุทธเจ้าเคยบอกไว้นะครับว่า สิ่งไหนไม่จริง ไม่ต้องพูด หรือสิ่งนั้นแม้จะจริง แต่ถ้าไม่มีประโยชน์ก็ไม่ต้องพูด คำเตือนที่2ก็คือ อยากให้ทุกคนแยกให้ออกนะครับ ระหว่างจริงใจกับไม่มีมารยาท หลายๆคนใช้คำว่าจริงใจเนี่ยเป็นกำแพงเป็นเกราะนะครับ เป็นเกราะในการที่จะพูดตำหนิใครก็ได้ นะ ซึ่งจริงๆไม่เหมือนกันนะครับ คนที่จริงใจเนี่ยเขาจะคิดถึงความรู้สึกคนอื่น แต่คนไม่มีมารยาทเนี่ย เขาจะไม่คิดถึงความรู้สึกของผู้ฟังเลยแม้แต่น้อย เพราะฉะนั้น แยกกันให้ดีนะครับ สำหรับเรื่องการสื่อสารอย่างไรให้สันติ ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับผม ขอบคุณนะครับ